โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาลองปืนแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
ปื
อันนี้ลองปืนแบบ
น M14 นะครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณลองยิงมาเลยครับยิงตัวนะครับ
เหลือ61นะฮะ
6 1 12ตายครับ
3นัดนะฮะ
3นัดตายนะครับ ต่อไปลองยิงขาบ้างนะ
ได้เลยครับ
ขาเหลือเท่าไหร่นะเดี๋ยว แม็ก4หน้าตายนะครับ โอเคครับ คุณลองเอาปืนมาให้ผมก่อนแป๊บนึงนะครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวแป๊บโอเค ลองตายก่อนเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวลองอันนี้ครับเลือดเหลือเท่าไหร่นะ
ครับ
58
58นะฮะ
6
6นะฮะ
ตายครับระยะไกล3นัดนะครับ ไม่ได้ใช้หัวกระสุนเลือด110แล้ว ถ้า100เดียวก็2นัดนะครับตาย
ครับ
ผมจะกดค้างมานะครับ อยู่เฉยครับ
Headshot.
เด้งขึ้นหัวเฉยครับ
เด้งครับ
คุณลองทำงี้ดิครับแบบซ้ายขวาซ้ายขวา
ได้เลยฮะ
ผมจะลองคุมปืนนะ จะให้ท่านผู้ชมดูคุมยากที่ผายนะครับ นี่ครับ แป๊บแม็กหมดนะครับ ผมโคตรยากอ่ะผมว่าไม่ต้องซูมดีกว่านะ ไม่ซูมก็เหมือนกันนะ บอกตรงนะยากสัตว์อะ ต่างนัดนึงครับโอ้โห
Chain headshot.
ต่อไปเราจะมาลอง แขนบ้างนะครับ
เอาแม็กนี้ไปดีกว่า
แขนเหลือประมาณเท่าไหร่ เป็นแม็กก่อนเป็นแม็กก่อน เราจะมาลองแขนบ้างนะครับ เฉยเฉยเฉย แขนนะครับ
เหลือ74นะฮะ
74
38นะฮะ
38นะครับ
เหลือ2นะฮะ
22ครับนัดเดียวตายอยู่แล้วนะครับ
ครับ
Chain killer.
แรงโคตรอ่ะ อันนี้ระยะใกล้สุดมั่งเลย
ได้เลย
มา ใกล้สุดสมมติเจอศัตรูแบบนี้ครับ ยิงแบบตกใจครับ
Chain killer.
ประมาณ6นัดนะครับ แบบยิงแบบ
ด้วยความตกใจนะฮะ
<laughs> นี่ความตกใจนะครับ นี่เล่นอะไรวะนะเดี๋ยวอันนี้ดีนะเมื่อกี้ไม่ดีนะ1 2เดี๋ยว6 ตาย
Chain killer.
ตายเลยนะฮะโอ้ยเยี่ยมมาก
ดูปืนครับ ดีมากมาก โอเคครับต่อไปเราก็จะมาลอง ใช้ปืนเนี่ย เดี๋ยว ใช้ปืนแน่เลยกับคนนะคนอื่นนะโอเคเราไปเลยเลยครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับคิดไปคิดมาผม ไม่ยิงกันแล้วครับ ฝัดรถได้กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาเนี่ยมานี่ตามมาตามมา นี่ตามมาเลย นี่เราจะขึ้นตรงนี้นะ ไอ้เหี้ยตกอีกแก้ว ตัดแม่งโอเคครับเราเอ้ยโอ้โหเมาส์ตก โอเคครับเราก็ต้อง เราขึ้นมาเสร็จแล้วครับเหลือ ท่านผู้ชมเอ้ยเหลือคนช่วยคนนึงนะครับที่ยังไม่ขึ้นนะครับ คนช่วยครับเร็วๆนะครับ ได้ปืนได้ปืนได้ปืนเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่มีศพไว้ไม่มีนั้นนี่หว่า คุณมาลองนั่งอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมทำอะไรนู่นนะครับ นั่งนะครับ ครับนั่งแล้วครับนั่งครับ โอ้ คุณอยากบินไหมครับ
อยากครับ
คุณอยากใช่ไหมครับ
ครับ
ก้มตัวลงครับ แล้วก็ก้มแล้วก้มตัวลง ก้มครับ โอเคนะครับ ผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ
ครับ
ยกขาขึ้นสูงครับ ต่อจากนั้นก็ Fail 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 มา เอาละครับตอนนี้เราก็มาท่านผู้ชมนะครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ โว้ไปไกลไหม
ใช่เลยครับทำไมอันนี้มันไปไกลจัง
คุณร้องมั่งคุณร้องมั่ง โอ้โห บินเลยครับ โอเคนะครับกลับมาสู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นไงครับฝนรุดาครับต่อไปแล้วก็ EP 3 นะครับตอนที่3นะครับคือวิธีการหายตัวนะครับ
เยี่ยมมาก ครับ
มานี่ตามมาตามมาตามมาหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอยู่ไหนเนี่ย เตรียมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณก็นี่มานี่นี่เนี่ยกระโดดเงี้ยอะไรเนี่ย งั้นแหละ คุณเตรียมนะครับหนึ่งสองกระโดดไปครับกระโดดไปเลยกระโดดไปเลย โอเคครับเขากระโดดไปแล้วนะครับเดี๋ยวตาผมก็กระโดดบ้างครับ หนึ่งสองสาม โดดที่อื่นนะ ไปแล้วปึ๊บ โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เอาท่านผู้ช่วยอยู่ไหนอะ ท่านผู้ช่วย ท่านผู้ช่วยอยู่ไหนอะ
ช่วยด้วย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้
ท่านผู้ช่วยหายไปไหนอะ
ด้วยอยู่ไหน ช่วยด้วยเธออยู่ไหน
อยู่ในไหนอยู่ในไหนเอ้ยเจอแล้ว
ด้วย เฮ้ยสวัสดีได้เลยครับเพื่อน
ตามมาตามมาตามมา ตามมาเดี๋ยวทำอะไรดูเดี๋ยวทำอะไรดูขอดูขอดู หนึ่งสองสาม หนึ่งเดี๋ยวต้องหายไปนะหนึ่งสอง สามหายไปแล้วนะครับ หายไปไหนไม่รู้นะครับ โอเคเขาคงไป ด่านอื่นนะเราก็อยู่ด่านนี้อยู่เลยอะ ทำไงดีวะเนี่ย ครับ เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
วัดมาตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยนายคือใครเนี่ย
ช่วยด้วยฉันติดอยู่ในนี้ อีก10 วิฉันจะฆ่านาย
อ้าว
รีบหนีเลย
งั้นฉันก็หนีนะ
ได้
สี่สามสองหนึ่ง มันคงไม่เห็นนะมันคงไม่เห็น เฮ้ย ฉันไปอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยอย่าบอกนะเจ้าจะมาฆ่าเรานะ อยู่ไหนของมันเนี่ยเฮ้ย เราต้องรีบหนีนะครับ ในเสามันจะฆ่าแล้วครับคือ อย่างนี้ผมไม่ต้องวาร์ปไปที่อื่นนะครับอยู่ไม่ได้ครับในเสากินคนครับ ไปแล้ว เฮ้ย อยู่ที่ไหนนะ
เฮ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ช่วยฉันหน่อย
นายอยู่ไหนอยู่ไหนนายอยู่ไหน
ฉันอยู่ที่มันแบบเป็น มันมีต้นไม้หลายด้านอ่ะ
ต้นไม้ในด้านใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะยิงทีละจุดนะ
ใช่
โอเค
ได้
จุดแรกก่อนนายอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้ ไปฉันเอ็กช็อตไปแล้ว
ต้นไม้ไหนวะเนี่ย
ต้นไม้
เอ้ยอย่าบอกนะฉันฆ่านายตาย ไม่
ใช
เดี๋ยว่ฉันชุบชีวิตนายเองนะ เดี๋ยว หนึ่งสองสามนายจงออกมาซะ โอมเพียง โอเคนายมาแล้วใช่ไหม
ใช่
งั้นเราก็ต้อง วาร์ปไปพร้อมกัน ที่เพราะว่าเราจะจบคลิปแล้ว มาเราจะวาร์ปพร้อมกันนะครับ มาฝั่งนี้ไหม โอเค เราจบคลิปแล้วนะครับ หนึ่งสองสามบินสวัสดีครับวันนี้ก็จบคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ โอเคนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย